เรื่องแซ่บยืนหนึ่งต้องกดติดตาม YouTube วันบันเทิงเข้าไปสับตะไคร้กันเยอะๆแฮ่สับตะไคร้ครับผม วันนี้สอนพรุ่งนี้สอบวันนี้สอนพรุ่งนี้สอบมันเป็นสอบย่อยอะเนาะเออเราก็จะไม่ขึ้นคาบสอนเลยครูก็ถามว่าทำไมเธอไม่เข้าเรียนทำไมเธอทำข้อสอบได้คะแนนเยอะแบบบางทีได้ท็อปอะไรเงี้ย
กรรมสมัยตอนเรียนแล้วมีแอบลอกข้อทรงข้อสอบเพื่อนหรือว่าลอกการบ้านเพื่อน
เดี๋ยวคิดก่อนนะ ที่คิดนี่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะเอาเรื่องไหนดีวะ <laughs> สมัยก่อนผมเนี่ยจะโง่ภาษาอังกฤษมากแล้ววิชาภาษาอังกฤษเนี่ยน่าจำได้สักประมาณปมมหกมั้ง วิชาภาษาอังกฤษเนี่ย ครูเขาจะสอนคาบหนึ่งสอบย่อยคาบหนึ่งสอนคาบหนึ่งสอบย่อยคาบหนึ่งก็เหมือนว่า พรุ่งนี้ เออวันนี้สอนพรุ่งนี้สอบวันนี้สอนพรุ่งนี้สอบมันเป็นสอบย่อยอะเนาะเออ เราก็จะไม่ขึ้นคาบสอนเลยเราจะขึ้นคาบสอบสอบย่อยเอาโทรศัพท์เข้าได้ ใช่ป่ะ ผมว่ามีแฟนเก่งภาษาอังกฤษมาก เป็นแบบเด็กกิฟอังกฤษ ผมก็ถ่ายข้อสอบปั๊บส่งเขาทำในห้องอ่ะไม่มีอะไรครูก็เรื่อยไป ไม่ได้ใส่ใจอะไรในการสอบอย่างนั้นใช่ป่ะ ผมก็จะได้คะแนนเยอะมากแต่เวลาเข้าเรียนเนี่ยคือไม่เข้าครูก็ถามว่าทำไมเธอไม่เข้าเรียนทำไมเธอทำข้อสอบได้คะแนนเยอะแบบบางทีได้ท็อปอะไรเงี้ย อ๋อผมเรียนพิเศษข้างนอกครับครูเรียนพิเศษข้างนอกมาอะไรเงี้ย แล้วมันมีครั้งหนึ่งที่ครูอยู่ดีก็แบบว่าเก็บโทรศัพท์เป็นสอบข้อเขียนไม่ให้แบบเอาโทรศัพท์ไว้กับตัวเงี้ยผมก็เขียนในข้อสอบว่าข้อสอบนี้ง่ายเกินไปสำหรับผมแล้วก็ไม่ทำเลยครูก็ด่าว่า <laughs> ทำไมเธอเขียนงี้ก็ผมไม่รู้จะทำทำไมนี้ผมรู้หมดแล้วอะไรเงี้ยเราก็เอิดว่าเราเรียนพิเศษข้างนอกจริงๆโง่มาก ถึงวันสอบจริงสอบใหญ่ final เอาโทรศัพท์เข้าได้แต่ต้องปิดเครื่อง อ่าต้องปิดเครื่องปั๊บ ผมก็รอเลยข้อสอบมันจะชุดเดียวกันแต่ผมกับแฟนสอบคนละห้องเออเรียนคนละห้องไอ้นั่นกิฟอังกฤษ ผมก็ เอา รอรอโทรศัพท์เข้าออกห้องสอบคนสุดท้ายเลยเพราะแฟนผมต้องทำเสร็จก่อนแล้วมันจะส่งมาเลยเรียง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 มาเลยปุ๊บก็หาจังหวะปุ๊บ ปั๊บลากมาปั๊บกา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 ผมทำข้อสอบไม่ถึงห้านาที ส่งปั๊บสอบออกมาได้ท็อป เธอเรียนพิเศษที่ไหนอ่ะโอ้โหไม่ได้คิดมาดีตอนนั้นอะครูถามเธอเรียนพิเศษที่ไหนอ่ะ ครูปิงครับ ตอบครูปิงครูก็เอาเหรอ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 พอมาถามเพื่อนเอ้าครูปิงสอนสังคม ก็ตอนนั้นเขาดังครูปิงอ่ะแล้วก็ตอบครูปิงออกมาโอ้แล้วสมัยก่อนอ่ะสอบเคมีอ่ะ เต็มหน้าขาหมดอ่ะสูตรอ่ะถกขึ้นมานี่ฟึบ สูตรจดเต็มหน้าขาเลยคือโกงสุดๆอ่ะ โกงไอ้ที่ในหนังทำทำหมดยังลบเอ้ย อะไรเอ้ยโอ้ยแล้วมันจะมีปากกาสมัยก่อนเคยใช้ไอ้นี่ไหมปากกา The Dog อะไอ้ The Dog เนี่ยมันจะมีแกนข้างใน มีแกนแล้วก็มีโวโวเห็นป่ะ เราก็จดใส่กระดาษเสร็จปั๊บเราก็ม้วนใส่ ปากกา แล้วก็ปิดหัวไว้ แล้วก็ส่งให้เพื่อน นี่เรา เราไม่ได้ส่งนะเราคนรับ
เวลาที่แบบเราทำอย่างนั้นอะมันกลัวไหมว่าเขาจะจับครูจะจับได้ตอน
มันตื่นเต้นไอ้กลัวก็คงว่ายี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์อะแต่เรารู้อยู่แล้วว่าเราเนียน เราเนียนแต่มันตื่นเต้นอะจังหวะแบบมองครูอะ สมัยก่อนมีอย่างนี้ด้วย นี่โอ้โหส่งมันมีสี่ข้อไง
มีซิกอ๋อ
เออ เนี้ย
เออ
เออ
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เรา อยากจะทำไหมแบบ
สมัยนั้นน่ะนะมันก็อาจจะมีบ้างในวิชาที่เรารู้สึกว่าเราไม่พร้อมอะในวิชาที่เรารู้สึกโง่อะแต่มันมันคือหนึ่งวิชาคือเขาเรียกว่าวิชาเอาตัวรอดเออเรารู้สึกว่าเราเราเอาตัวรอดได้ พ่อผมจะสอนเสมอว่า ไปเรียนนะลูกเรียนยังไงก็ได้เรียนให้จบอ่ะอ้าวพ่อบอกเรียนยังไงก็ได้ เข้าทางอะดิยังไงก็ได้จบไปดิ คือก็อยากฝากน้องๆนักเรียนนะฮะ คือจริงๆแล้วอะไอการทำแบบเนี้ย มันไม่ได้อะไรกับตัวเองหรอกมันอาจจะได้ความตื่นเต้นความมันความอะไรแต่มันไม่ได้ไม่ได้ความรู้ไงเพราะฉะนั้นเราควรอ่านหนังสือข้อการไปสอบเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆอ่ะก็เหมือนครูเขาหลอกให้เราอ่านหนังสืออ่ะหลอกให้เรามีความรู้อ่ะอ่าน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 มาแล้วก็ลองมาเทสเราดูว่า เป็นยังไงจริงๆแล้ว ไอ้คะแนนสอบอะไรมันไม่ได้มีผลหรอกแก่นจริงๆมันอยู่ที่ว่าครูเขาอยากให้เราอ่านหนังสือมาเยอะๆ เพื่อที่เราจะได้ความรู้ไปไอ้สอบสอบไปก็เดี๋ยวก็ทิ้งคะแนนก็ก็ทิ้งสุดท้ายมาทำงานไม่ได้ใช้หรอกแต่ความรู้ที่อ่านก่อนมาสอบอ่ะมันจะอยู่ในหัวเราเพราะฉะนั้นอ่ะเราควรที่จะอ่านมา แล้วก็ทำการบ้านมาให้มันดีแล้วก็เขาเรียกว่าเรียนให้มันแตกฉานไม่ได้แค่อยู่ในกรอบเรียนแล้วเอาไปใช้จริงว่าเออมันควรจะใช้กับอะไรยังไงนะครับฝากน้องๆทุกคนด้วยครับ